กีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 26 ที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ฟุตบอลถือเป็นกีฬาที่คนไทยตั้งความหวังที่จะได้เห็นนักเตะไทยนำเอาความล้มเหลวจากการตกรอบแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วมาเป็นบทเรียนเพื่อกลับมาคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 14 ให้ได้ แต่ผลงานกลับสวนทาง นัดแรกทีมไทยแพ้แชมป์เก่ามาเลเซียไป 1-2 นัดที่ 2 เอาชนะทีมอ่อนชั้นอย่างกัมพูชาไปได้ 4-0 นัดที่ 3 เล่นไปแค่ 12 นาทีธีราทรบุญมาทันโดนใบแดงที่ 2 ในรอบ 3 วัน ท้ายเกมเอกสิทธิ์ช้าบุตรโดนไล่ออกไปอีกคน ทีมไทยเหลือ 9 คนก่อนจะแพ้เจ้าภาพไป 1-3 ตกรอบแรกเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน แถมนัดส่งท้ายยังแพ้ให้กับสิงคโปร์ไปอีก 0-2 รั้งที่ 3 ของกลุ่ม เก็บเสื้อผ้ากลับบ้านมาอย่างชอกช้ำ ท่ามกลางการสาปส่งของแฟนบอล ซึ่งพุ่งเป้าโจมตีไปที่สมาคมฟุตบอล ที่ขาดการบริหารจัดการที่ดี สตาฟโค้ชขาดความสามารถ และนักเตะไม่ทุ่มเทเท่าที่ควร
การล้มเหลวเนี่ย ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เรามีความพร้อมในการเตรียมทีมกันมากมายขนาดไหน ในระหว่างที่เรามีการแข่งขันฟุตบอลลีกภายในประเทศอยู่ แล้วก็ มีการเตรียมทีมซึ่งมันก็เป็นปัญหาในเรื่องของการเก็บตัวซึ่งเป็นปัญหาที่เป็นข่าวกันอยู่นะฮะชาติอาเซียนที่เป็นคู่แข่งของเราเนี่ย ทุกวันนี้เขาได้มีการพัฒนากันขึ้นมา มันเป็นเรื่องของหลายๆปัจจัยที่มาประกอบกัน ซึ่งทำให้ ทีมฟุตบอล ชุดซีเกมของเราเนี่ยประสบความล้มเหลว
บอลคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เหนือกว่าเขาแล้วคุณไม่เอาใจลงเล่นเนี่ยมันก็มีแต่รอวันแพ้เท่านั้นเองนะผมถือว่าชุดนี้เนี่ยล้มเหลวมาก
มองว่าเป็นความผิดพลาดของใครเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นสมาคมหรือว่า
ไม่อะผมมองว่ามันก็เป็นความผิดพลาดกันทั้งระบบนั่นแหละนะฮะต้องค่อยๆปรับกันไปแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผลงานของสมาคมเองก็มีหลายผลงานที่แบบว่าน่าโดดเด่นจับตาเยาวชน16ปี19ปีผลงานดีทั้งนั้นเลยนะฮะชุดฟุตบอลหญิงนี่ก็ดีนะครับทุกอย่างดีหมดแต่ว่าตรงนี้แหละบางทีมันผิดพลาดครั้งเดียวมันอาจจะเป็นรายการใหญ่หน่อยที่แบบคนไทยคาดหวังแต่ผมเชื่อว่าคนไทยพอเห็นรายชื่อตั้งแต่ตอนก่อนที่จะไปลงสนามที่อินโดนีเซียเนี่ยบางคนก็เลิกคาดหวังไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปมองว่ามันจะล้มเหลวทั้งระบบขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันต้องค่อยๆปรับกันไปอะไรที่มันเป็นปัญหาก็ต้องแก้แต่อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ต้องส่งเสริมกันไปเท่านั้นเองครับ
ปัจจัยที่ทำให้ความล้มเหลวเนี่ย นักฟุตบอลทั้งหมดที่เรียกตัวเข้ามา 20 คนเนี่ยใช่คนที่ดีที่สุดหรือเปล่า จะมาบอกว่าเป็นทีมชาติส่วนหนึ่งยอมรับส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับสอง โค้ชมีความสามารถมากเพียงพอไหมนะครับ3ระบบการอุ่นเครื่องระบบการเก็บตัวเนี่ย เป็น standard ของระดับโลกหรือเปล่า ผมคิดว่าตรงนี้ต้องรื้อใหม่พี่เมงครับไม่เป็นไรพี่ผมคิดว่าพี่ทำดีที่สุดแล้วนะครับเราก็เห็นใจผมถึงบอกผมยังไม่บอกพูดแต่ผมพูดเรื่องระบบนะครับการคัดเลือกตัวโค้ชการคัดเลือกตัวนักฟุตบอลเองเนี่ยมันเป็นที่ระบบดังนั้นเมื่อเกิดพี่มีระบบพี่เข้าใจระบบเนี่ยมันจะช่วยพี่โดยธรรมชาติแล้วเพราะฟุตบอลมัน sense เป็นบอลเป็นอยู่แล้ว ผมอยากให้พี่มีกำลังใจนะฮะ
ทางด้านโค้ชเมงประพลพงษ์พาณิชย์ผู้ฝึกสอนทีมซีเกมส์ได้ออกมาขอโทษชาวไทยที่ทำให้ทีมล้มเหลวซึ่งสาเหตุมีอยู่หลายปัจจัยพร้อมประกาศเลิกคุมทีมชาติอีกต่อไป
ผมก็พักสักระยะหนึ่งนะแล้วก็คงจะ ทำสโมสร
สโมสรนะไม่
แต่ว่าทีมชาติ จบ
บอลหญิงก็ไม่เอา ฟุตซอลก็ไม่เอา ไม่เอาทีมชาติละว่างั้นเถอะ เปลี่ยนนายกล่ะ
มัน เปลี่ยนใครผมไม่เอาแล้วผม60 กว่าแล้วให้คนอื่นเขาทำเถอะก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอโทษอย่างที่บอกนะว่าเรา ทำไม่ได้อย่างที่เราวางเป้าไว้ ทุกคนก็เสียใจนะผมก็เสียใจผมเชื่อว่าผมทำเต็มที่ผมไม่ได้ไปนอนเล่นผมไม่ได้ไปกินเหล้าผมไม่ได้ไป อะไรผมทำงานเต็มที่มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะว่า ไม่ได้เพราะว่าเราไม่พร้อมจริงๆถ้าเราพร้อมด้วยการบริหารจัดการด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วค่อยมาฆ่ากัน
จากความล้มเหลวของฟุตบอล คราวนี้เราหันมาดูภาพรวมกีฬาชนิดอื่นๆกันบ้าง กรีฑาแม้ว่าจะต้องอพยพหนีน้ำท่วมไปเก็บตัวฝึกซ้อมกันที่สพล.ชลบุรี แต่ก็ยังคว้ามาได้มากที่สุด 14 เหรียญทอง ครองเจ้าลู่ได้ตามเป้า เสียดายที่ 100 เมตรหญิง นงนุชแสนราชเข้าเส้นชัยพร้อมเจ้าภาพ ก่อนจะถูกตัดสินให้ได้แค่เหรียญเงินขณะที่ทีมผลัด 4x100 เมตรชาย มีอาการบาดเจ็บ ทำให้พลาดแชมป์ครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ยกน้ำหนักเดิมตั้งเป้าไว้แค่ 5 เหรียญทอง แต่เอาเข้าจริงคว้ามาได้ถึง 9 เหรียญทอง ว่ายน้ำตั้งเอาไว้ 2 เหรียญทอง แต่น้องอุ้มณัฐนันท์จันทร์กระจ่างกลับระเบิดฟอร์ม กวาดมาได้ถึง 5 เหรียญทอง ขณะที่เจมส์บอนด์ณัฐพงษ์เกตอิน กวาดอีก 3 เหรียญทอง รวมได้มา 9 เหรียญทอง
คือครั้งนี้เนี่ยคือดีที่สุดแล้วก็คือต่อไปเนี่ยก็คือคงคิดว่าจะพยายามคุมสภาพตัวเองแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วโอลิมปิกครั้งหน้าก็คงทำให้ดีที่สุดแล้วก็สำหรับซีเกมส์ครั้งหน้าคงอาจจะเบาลงเพราะว่าเราก็ด้วยอายุแล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยคงต้องเบาลงอาจจะเล่นแค่ระยะสั้นๆธรรมดาค่ะ
เทควันโดเดิมตั้งเป้าเอาไว้ที่ 5 เหรียญทอง แต่ชัชวาลขาวละออและสริตาผ่องศรีก็ช่วยกันคว้ามาได้ 7 เหรียญทอง มวยสากลคว้ามาได้อีก 7 เหรียญทองจากการตั้งเป้าไว้ที่ 5 เหรียญทอง โดยมนัสบุญจำนงฮีโร่โอลิมปิก 2004 แบกสังขารขึ้นชกในรุ่น 75 กิโลกรัม ได้แค่เหรียญทองแดง ตะกร้อทำผลงานยอดเยี่ยมคว้ามาได้ 4 เหรียญทองจากที่ส่งแข่งขัน 4 ประเภท คือเซปักตะกร้อทีมชุดชายหญิง และเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายหญิง บาสเกตบอลจบปัญหาภายในสมาคมแล้วก็สามารถสร้างผลงานยอดเยี่ยม โดยทีมยัดห่วงสาวคว้าแชมป์ซีเกมสมัยแรกในรอบ 16 ปี ทีมชายได้เหรียญเงิน ทีมนักตบลูกยางสาวไทยก็ไม่ทำให้แฟนกีฬาผิดหวัง เมื่อคว้าเหรียญทองมาครองได้อีกสมัย เช่นเดียวกับทีมวอลเลย์บอลชาย ส่วนทีมแบดมินตันหญิงทำผลงานยอดเยี่ยม เมื่อบุกไปเอาชนะเจ้าภาพอินโดนีเซียได้ถึงถิ่น คว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์มาได้สำเร็จ ทางด้านสมาคมยิงปืนที่มีปัญหาภายในทำได้แค่ 1 เหรียญทอง ต่ำกว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้มาก เช่นเดียวกับฟันดาบ กอล์ฟ ขี่ม้า โบลิ่ง วูซู ปัญจักสีลัต คาราเต้ และยิงธนู สรุปกีฬาซีเกมครั้งนี้ไทยคว้ามาได้ 109 เหรียญทอง 100 เหรียญเงิน และ 120 เหรียญทองแดง ต่ำกว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้ 110-115 เหรียญทองเล็กน้อย ซึ่งนอกจากปัญหาน้ำท่วมและเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าภาพแล้ว ตัวของสมาคมกีฬาเองที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทัพนักกีฬาไทยทำผลงานได้ต่ำกว่าที่ประเมินเอาไว้ ซึ่งกีฬาซีเกมส์ในอีก 2 ปีข้างหน้าที่ประเทศพม่า ก็คงหนีไม่พ้นปัญหาเดิมๆอีกต่อไป